มาถึงเรื่องราวของคุณแม่แต่แม่นี่เป็นแม่นางงามค่ะแม่จะไม่ทน
โอ้
เมื่อวานนี้นะไปที่ศูนย์ราชการ
ค่ะ
ไปที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเพื่ออะไรไปกับทนายเจมส์รู้เลยว่าต้องมีเรื่องฟ้องร้อง
มีเรื่อง
ใครไม่รู้แน่นอนแม่ปุ้ยปิยพรของเราผู้จัดการบริษัท PN Global จำกัดหรือ TPN Global เข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีเกรียนคีย์บอร์ด ปากคุณแจ๋วว่าแป้นพิมพ์คุณพิมพ์เก่งจังเอาละในนามของนางงามในสังกัดฉันมีการเสียชื่อเสียงเกิดขึ้นจากการใช้คำดูหมิ่นเหยียดหยามของพวกเกรียนคีย์บอร์ดสร้างความเกลียดชังบนโซเชียลมีเดียโดยเผยให้ฟังเลยว่ามาวันนี้มาทำอะไรกับทนายเจมส์มาแล้วเรื่องดำเนินอะไรยังไงถามเลยเนาะ
อ่า อืม ถามเลยแม่
เชิญค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีนะคะ แต่ก็เป็นแบบว่าไม่ได้มาใหญ่โตขนาดนี้เห็นเป็นเด็กๆ ลูกกระจอกอ่ะแล้วเราก็สงสารไปเหอะไปเหอะ แต่อันนี้ก็คิดว่าเราจะต้องทำให้เป็นกรณีตัวอย่างให้กับสังคม ก็เลยขอความกรุณาจากทนายเจมส์ให้มาช่วยดูแลเรื่องนี้ค่ะ เราไม่ได้บอกว่าห้ามติ ห้ามวิจารณ์ เพราะการเป็นบุคคลสาธารณะหรือเป็นนางงามเนี่ยมันต้องมีการติชมได้อยู่แล้ว แล้วหลายครั้งนะคะ TPN เราก็ได้เอาคำติชมเหล่านั้นแหละมาพัฒนาปรับปรุง
อย่างที่พี่ปุ้ยบอกนะครับการติชมในฐานะที่เป็นกลุ่มคนสาธารณะนั้นยอมรับได้หมดคุณจะด่าคุณจะว่ายังไงก็ได้แต่ต้องมีขอบเขต
ใช่
ตามที่กฎหมายกำหนดนะคุณติได้ชมได้เพื่อ นำข้อเสียของเรานั้นนะครับไปพัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่คุณทำทุกวันนี้ไม่ใช่ไงใช้อารมณ์นำหน้าไม่ได้นะครับ
ที่มาทำในครั้งนี้เนี่ยเพื่อจะให้เกิดแรงกระเพื่อมในสังคมว่าอย่าไปดูหมิ่นใคร อย่าไปโพสต์ประจานด่าทอใครโดยที่มันเกินกว่าการที่กฎหมายเขาว่าไว้
ขอโทษอย่างเงี้ยจะยังไงต่อ
ก็ไม่รับอะค่ะเพราะว่าขอโทษแล้วไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็จะไม่จบไม่สิ้นมันก็จะเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยไม่ต้องขอโทษเราดูนางงามด้วยความสร้างสรรค์ค่ะแล้วอย่าไปด้อยค่าเราควรจะ support สนับสนุนกันเพราะทุกคนเนี่ยต่างสวมสายสะพายไทยแลนด์
ยังไงแม่ยังไง
จะบอกว่าแม่ปุ้ยคะ ที่แม่ปุ้ยเอ็นดูเด็กที่บอกว่าเป็นเด็กน้อยเด็กนั่นน่ะ
อืม
หนูว่าบางทีอ่ะเราไม่ต้องการเงินของการค่าปรับหรอกแต่บางเรื่องบางราวต้องสอนกันด้วยการนี่แหละค่ะให้มันต้อง
อืม ให้บทเรียนเนาะ
ให้เป็นบทเรียนของเด็กๆเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องราวของที่แม่ปุ้ยให้สัมภาษณ์มาหนูเห็นด้วยนะหนึ่งเห็นด้วยตรงที่ว่าเราควรยินดีต่อกัน
เออ ใช่ จริงแม่
เราควรแสดงความยินดีเราควรปรารถนาดีต่อกันเพราะทั้งหมดทั้งมวลคือประเทศไทยด้วยกันพี่เขาก็ต้องผ่านอะไรมานักต่อนักถึงจะได้สะพายมาเนี่ยมันไม่
ใช่ จริง
ธรรมดานะ
อันนี้สนับสนุนนะเพราะว่าตอนนี้มันกลายไปว่าพอยุคโซเชียลมันอิสระมากๆมันทำให้คนสามารถด่ากันได้ว่ากันได้แบบไม่มีขอบเขตอ่ะไม่มีความพอดิบพอดีเพราะฉะนั้นคือคุณก็ต้องรับผลในสิ่งที่คุณทำ
แล้วสิ่งหนึ่งในใจพี่คือมันเป็นคำถามบ้านๆสำหรับพี่ว่า
อืม
พี่ไปทำอะไรให้เนี่ย
นั่นน่ะสิคือเดี๋ยวก่อน
พี่ไปทำอะไรให้เนี่ยเหมือนกัน
เนาะ
นี่แหละก็เลยคำถามว่าเอ๊ะ พี่ไปทำอะไรให้
เออ
เราเคยเจอกันไหม
คือ
เราทำไมบาดหมางกันด้วยใช้ถ้อยคำขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่าง
ใช่ใช่คือถ้าไม่ชอบกันก็แค่เลื่อนผ่านค่ะอย่าไปด่าใครคือมันไม่ได้มีอิสระทางปากกันขนาดนั้นเนาะ
สุดท้ายแล้วในเรื่องราวการฟ้องร้องเรื่องมันยาวนะคะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งพี่ปุ้ยหรือใครก็ตามที่เจอเหตุการณ์นี้เขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้หยุดแค่คำขอโทษอ่ะ
ใช่
มันก็จะยาวไปเพราะฉะนั้นแล้ว
จริง
คิดวิเคราะห์ให้ดีก่อนที่เราจะพิมพ์อะไรลงไปค่ะ
ถูกต้องค่ะเดือดแม่ปุ้ยเดือด
เดือด